หลักการในการเล่นพระเนี่ย คือถ้าคุณไม่เอาพระมาให้ดูคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าพระคุณแท้หรือเก๊ใช่หรือไม่คนเมื่อกี้นะเขาขี่มอเตอร์ไซค์นะส่งของแต่เมื่อกี้เขามาอัลบั้มหนึ่งแล้วเขาได้ตังค์ไป150,000 บาทก็ถือว่าโชคดีเขายังคิดเลยว่าเขาไม่คิดว่าจะได้ตังค์นะแต่ก็ได้ตังค์
เฮ้ยเขาคิดว่าอย่างมากก็2-3 พันเลยนะรอบไป150,000
มายืม 2,000 เลย อยู่ใกล้ๆยืมตังค์เลย ทำไมผมยืมตังค์แค่นี้ทำไมยืมไม่ได้เหรอ ผมไม่คืน
ขอยืมไว้ก่อน
อ๋อต้องดักก่อนเนี่ยกลัวยืมอ๋อดักก่อนดักก่อน
ดักก่อน ดัก
ถ้าเป็นมวยนี่ถูกคู่
ถูกคู่เลยไม่ได้ดัก มันรู้ทัน
โอ้ปวดหลัง
รู้ทันจริงๆมวย
เมื่อวานรื้อห้องเจอกระดานหมากรุกเว้ย
โอ้โห
เราไม่ได้เล่นหมากรุกกันกี่ปีแล้วนี่
ไม่รู้ละถ้ารถเรือลำนะโทรไปเรียกได้เลยนะ
ทำไมรถเรือนี่แปลว่าอะไร
เมื่อไหร่ก็ได้ รถเรือฮะ
ยกเรือหนีเลยเหรอ
ยกเรือให้ผมลำโทรไปเรียกได้เลยนะเมื่อไหร่ก็ได้ ฮะ ไม่ใช่ใคร
กูต้องต่อเขาเดี๋ยวยกเรือออก
ก็ต่อให้ผมดิผมหมากรุกนี่นะหมูที่สุด
เชื่อไหมเขาเล่นกับกูเนี่ย เล่นทีนะแค้นทุกคนที่อยู่รอบตัวใครเดินอยู่ใกล้นี่โดนเขาด่าหมดอ่ะ เพราะเขาแพ้กูตลอดสมัยก่อนนี่เล่นกันนี่ผมตะแคงเรือหรือยกเรือ
ยกเรือ
ยกเรือสองลำเลยปะ
เฮ้ยลำเดียวพอโถ่
ผมยกเรือเลยนะ
ยกเรือลำเดียวพอ
คือเป็นคู่แค้นตั้งแต่สมัยก่อนนะเล่นหมากรุกด้วยกันนะ
โอ้โห